สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาทบทวนในส่วนของการ ออกแบบนะครับการสร้างสรรค์ E-Portfolio หรือแฟ้มสะสมงานออนไลน์นะครับด้วย Google Site นะครับ และในวันนี้นะครับครูก็จะใช้อีเมลที่เป็น Gmail ในการ สร้างนะครับ E-Portfolio นะครับด้วย Google Site นะครับเรามาดู ขั้นตอนกันตั้งแต่ขั้นตอนแรกกันเลยนะครับนักเรียนครับเริ่มต้นด้วยการเข้าสู่ระบบครับลงชื่อเข้าสู่ระบบ ครูก็จะใช้ อีเมลที่เป็น Gmail ครับตัวนี้ ครูเคยเข้าใช้งานแล้วเนาะครูก็เลยมีประวัตินะครับในการเข้าสู่ระบบนะครับครูก็เลือกบัญชีนี้ขึ้นมา ใส่รหัสผ่าน โอเคเรียบร้อยครับจากนั้นไปที่ Google App ครับนี่ จุดเก้าจุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ ครูขอใช้ โปรแกรม Zoom อีกนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคครับ เรียบร้อยครับอ่า ไปที่จุดเก้าจุดตรงนี้ครับ นี่จุดเก้าจุดอ่าแล้วก็ ไปที่ Site อ่าคราวนี้ใน Google App ไม่มี Site นะครับให้เราพิมพ์ในช่องค้นหานะครับว่าหาคำว่า site dot google อ่า enter นี่ครับแล้วก็ลิงก์แรกเลยครับนักเรียน อ่าโอเคครับเรามาเริ่มต้นกันใหม่ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยครับคือขั้นตอนการสร้างเว็บไซต์ใหม่นะครับการสร้างเว็บไซต์ใหม่ให้นักเรียนไปที่ นี่ปุ่มบวกนะครับแล้วก็มีคำว่าว่างกับเริ่มเว็บไซต์ใหม่คลิกเข้าไป โอเคมาแล้วครับนี่ถือว่าเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ที่เป็น Google Site นะครับนักเรียนครับก็จะปรากฏเห็น ในส่วนของหน้าตาของ Google Site นะครับที่เขามี แบนเนอร์มาให้เราซึ่งเราสามารถปรับแต่งได้หรือเปลี่ยนรูปภาพที่เป็นแบนเนอร์ที่เป็นให้เป็นของเราได้นะครับ ลำดับแรกให้นักเรียนคลิกที่ชื่อของหน้าครับ แล้วก็คลิกขึ้นไปเราไม่เอานะครับชื่อของหน้าตรงนี้ นะครับแล้วก็คลิกถังขยะเลย โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ตรงนี้เราสร้างมาแล้วนะครับครูไม่ขอกลับไป ขั้นตอนในส่วนของการสร้างแบนเนอร์ นะครับเพราะว่าครูทำคลิปไว้แล้วนะฮะ ก็ ไปที่เมนูเปลี่ยนรูปภาพ แล้วก็อัปโหลดขึ้นมา อ่าครูก็จะหาอ่า e-portfolio อยู่นี่ครับ นี่ มาละ Open โอเค เรียบร้อยครับ จากนั้นแล้วดูเหมือนมันมืดๆเนาะ มันมืดๆ แล้วก็มาคลิกที่รูปดาวตรงนี้ครับ อ่าคลิกออกไป เราก็จะเห็นนะครับ แบนเนอร์ของเราชัดขึ้น นะครับ โอเค คราวนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ครูจะขอไปในส่วนของขั้นตอนการ สร้างบล็อกเนื้อหาเพื่อที่จะทำเป็นกรอบต้อนรับนะครับ กรอบยินดีต้อนรับหรือกรอบอในส่วนของ อ หน้าที่ใช้ในการ ต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ของเรานะครับ โอเค ก็ไปที่บล็อกเนื้อหาครับหนึ่ง content นะครับหนึ่งบล็อกหนึ่ง content นะครับ คลิกปั๊บ อ่าโอเคครับ ในที่นี้นะครับ นักเรียนในเครื่องหมายบวกตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะอัปโหลดรูปของเรา หรืออาจจะเป็นรูปที่เป็นรูปนักเรียนที่เป็นการ์ตูนนะเป็นรูปวาดนะครับ ซึ่งตรงนี้ ครูขอ หา ตัวการ์ตูนที่ เป็นการ์ตูนน่ารักน่ารักครับในการ ที่จะเอามาประกอบกับหน้าเว็บไซต์เรานะครับครูขอคำว่า student หรืออ่ะนักเรียนไหว้ครับนักเรียนไหว้ ลองหาง่ายๆสิ นักเรียนไหว้ครูการ์ตูนนักเรียนไหว้ พี เอ็น จี อ่าอย่างเงี้ย โอเคค้นเป็นรูปนะครับ อ่าแล้วก็ หา รูปการ์ตูนรูปหนึ่งครับ อ่าแต่จริงๆแล้วครูอยากให้ใช้รูป รูปเรานั่นแหละนะครับแต่ว่า เราลองเปลี่ยนแนวดูบ้างนะครับมารูป ที่มัน น่ารักน่ารักนะครับ อ่ะครูเอารูปนี้แล้วกันนี่ครับแล้วก็คลิกขวา Save Image นะครับ เอาเข้ามานะครับหรืออ่ะเฮ้ยรูปนี้สวยรูปนี้สวย อ่าแต่ไม่ชัดเนาะไม่ชัดสักเท่าไหร่ นี่รูปนี้ไหมอ่ารูปนี้ไหม อ่าอันนี้ก็อยู่ที่เรานะครับที่เราจะเลือกนะครับว่าเราจะเลือกรูปไหนนะครับ Save Image As นะครับแล้วก็ เลือกโอเคอ่าโอเคได้ละกลับไปที่ Upload นะครับ แล้วก็เอารูป อ่ากดรูปนี้นะครับแล้วก็คลิก Open นี่มาแล้วครับแล้วก็ อ่าแต่ว่ารูปมันโดนตัดครับ ตรงส่วนหัวโดนตัด ส่วนขาโดนตัดนะครับ เราก็มีวิธีการโดยการมาที่เมนูยกเลิกการครอบตัดนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง อ่า เรียบร้อยครับนักเรียนครับ แล้วเราก็มาที่คลิกเพื่อแก้ไขข้อความนะครับ แล้วก็ยินดี ต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ของเรานะแล้วก็มาที่หาฟอนต์สวยๆอ่ามะลินะครับ ฟอนต์มะลิ นี่ครับนักเรียนครับอ่าค่อนข้างที่จะน่ารักเลยทีเดียวนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้ใช่ไหมสามสิบโอเคครับ แล้วตรงนี้ครับ ในส่วนของข้อความเล็กๆตรงนี้นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า แนะนำเลยครับเว็บไซต์นี้คือเป็นเว็บไซต์อะไรนะครับ เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์เป็นเว็บไซต์แฟ้มเว็บไซต์นำเสนอแล้วกันครับนำเสนอแฟ้มสะสมงานในรูปแบบออนไลน์วงเล็บ e portfolio นะครับนะโอเคครับอ่ะเอาเท่านี้ก่อนละกัน หรือเรามีคำอธิบายอะไรก็เพิ่มเติมเข้าไปได้ในภายหลังนะครับ ตกแต่งให้กับเขาหน่อยนะครับมะลิอ่าโอเคครับ เปลี่ยนสีให้เขาครับอ่าเพิ่มตัวอักษรให้เขาหน่อยโอเค เรียบร้อยครับเลยครับอ่าเรียบร้อยครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาที่หน้าเว็บครับ เพื่อเพิ่มหน้าเว็บในส่วนของการเพิ่มประวัติส่วนตัว การเพิ่มประวัติการศึกษา แล้วก็การเพิ่มประวัติผลงานนะครับ เกียรติบัตรและผลงานอะไรประมาณนี้นะครับมาเลยครับ การเพิ่มนะครับ การเพิ่มหน้าเว็บนะครับ ให้เรามาที่เมนูหน้าเว็บนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ หน้าเว็บหน้าเสร็จแล้วนักเรียนครับ นักเรียนก็จะเห็นเมนูด้านล่างครับ ซึ่งเป็นเครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้ครับนักเรียน ให้เราคลิกครับ ที่เครื่องหมายอ่าเอาเมาส์ไปชี้ก่อนครับอย่าเพิ่งคลิกนะครับเอาเมาส์ไปชี้เราก็จะเห็นว่ามีการเพิ่มหน้าเว็บในแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการส่วนการสร้างเมนูใหม่การฝังทั้งหน้านะครับการทำลิงก์ใหม่หรือการเพิ่มหน้าเว็บใหม่ นะครับ ในวันนี้นะครูก็จะพาพวกเราไปเพิ่มหน้าเว็บใหม่ครับเอาเมาส์ไปชี้แล้วก็เมนูนี้เลยครับนักเรียนครับคลิก ให้เราพิมพ์ชื่อนะครับหน้าเว็บแรกครับ เป็นประวัติ ประวัติส่วนตัว นะ ประวัติส่วนตัว อ่าโอเคครับเมื่อเสร็จแล้วก็คลิกเสร็จสิ้นนะครับนักเรียนครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับเขาก็จะพามาที่ในส่วนของหน้าประวัติส่วนตัวเลยเห็นไหมครับนักเรียนครับ นี่ แล้วก็จะมีตัวอักษรตรงประวัติส่วนตัวขึ้นมาตรงนี้เราไม่เอาครับให้เรามาคลิกที่ประวัติส่วนตัวตรงนี้แล้วก็คลิกถังขยะ อ่าโอเคครับไปเพิ่มหน้าที่สองครับไปชี้ที่หน้าเว็บใหม่แล้วก็บวกครับ หน้าที่สองให้เราเพิ่มประวัติ การศึกษาครับนักเรียนครับแล้วก็คลิกเสร็จสิ้น มาแล้วครับ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับประวัติส่วนตัวครับคือมีข้อความประวัติการศึกษาขึ้นมาแล้วก็คลิกแล้วก็นำออก นะครับ จากนั้นก็ไปที่เพิ่มหน้าเว็บใหม่อีกครั้งครับ แล้วก็หน้านี้เราก็จะให้ตั้งชื่อว่า ประวัติ ผลงาน คลิกเสร็จสิ้น เหมือนเดิมครับเราก็ไปที่ คลิกที่ผลงานประวัติผลงานแล้วก็ถังขยะออกไปโอเคเราก็จะเพิ่มในส่วนของประวัติทั้งสามประวัติขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า คราวนี้นะครับเมนูตัวถัดไปครับที่ครูจะแนะนำก็คือเมนูทีมนะครับคลิกที่ทีมเลยครับ นี่ทีมนะฮะ แล้วก็คลิก ก็จะมีทีมให้เราเลือก ประมาณ สี่ห้า แบบนะครับให้ก็นักเรียนก็คลิกดูครับ นี่ นักการทูตเป็นยังไงอ๋ออันนี้ไม่ค่อยสวยครับ vision เป็นไงครับ อ๋อ vision ดูดีหน่อย เออโอเคเข้าท่าไหมอ่า ครูก็จะใช้ ธีมนี้แล้วกัน vision นะครับโอเคครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนไปคลิก หน้าแรกครับหน้าแรกอ่าเราอยู่ตรงนี้นะ จากนั้นครับนักเรียนครับก็ให้นักเรียนเนี่ย กลับมาที่เมนูแทรกเพื่อเราที่จะแทรก แบนเนอร์ แอนิเมชันนะครับเป็นการออกแบบด้วย Canva เหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะ ทำให้เว็บเราเนี่ยไม่ใช่เป็นเว็บนิ่งๆตายๆนะครับให้มีการเคลื่อนไหวของหน้าเว็บบ้างครับจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ บล็อกตัวต่อไปครับบล็อกเนื้อหาตัวต่อไปที่ครูจะแนะนำก็คือเป็น แบบบล็อกเนื้อหาแบบสามบล็อกหรือสามคอนเทนต์นั่นเองนะครับ คลิกที่บล็อกสามคอนเทนต์ครับคลิกเข้าไป อ่าโอเคครับจากนั้นให้เราแทรกแบนเนอร์แบบแอนิเมชันเข้ามานะครับ โดยการคลิกที่เครื่องหมายบวกอัปโหลดเหมือนเดิมครับ อ่าซึ่งครูทำไว้แล้วครับนี่ อันแรกครับ Open เข้ามา นี่นะครับ โดนตัดอีกแล้วครับเห็นไหมเราโดนครอบตัดแล้วก็ไปยกเลิกการครอบตัด อ่าเห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็มาพิมพ์นะครับ ประวัติส่วนตัว อ่าโอเคนะอ่าฮะแล้วก็ ประวัติส่วนตัว อ่าก็ต่อไปครับก็คือ แอดตัวต่อไปเข้ามาเพิ่มครับอัปโหลด ตัวที่สอง อ่ายกเลิกการครอบตัด อ่าผมก็จะก๊อปประวัติตรงนี้มาแล้วก็มาใส่ตรงนี้ ประวัติการศึกษา อืมโอเคนะฮะ ส่วน ตรงในส่วนของ ส่วนคลิกเพื่อแก้ไขข้อความตัวเล็กๆนี้เราไม่เอาครับแล้วก็ลบออกไปนะครับตัวนี้ก็ลบออกไป อ่าแล้วก็มาที่ ตัวที่สามครับ อัปโหลดเหมือนเดิมแล้วก็ไปที่ตัวสุดท้ายครับ นี่มาแล้วครับยกเลิกการครอบตัด ผลงาน อ่าเห็นไหมครับมาแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าการ ในส่วนของ การเพิ่มเมนูตรงนี้มันก็จะทำให้มีเว็บไซต์ของเราเนี่ยมีสีสันขึ้นมานะครับ โอเคครับเราก็มาเพิ่มส่วนท้ายกันครับ เพื่อให้หน้าเว็บของเรามันสมบูรณ์นะครับแล้วก็มาที่เพิ่มส่วนท้าย นะใส่ข้อมูลของเราเข้าไปครับ อ่า โอเค อ่าครูครูใส่เท่านี้ก่อนนะครับ หรือถ้าใครมีข้อมูล Facebook ไอ จี ไลน์ นะครับ เราก็เพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับอ่าโอเคครูครูแนะนำเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ เนื่องด้วยครูชอบ อักษรตัวนี้มาก <laughs> มะลินะครับ มา ครูก็จะใช้ หน้าลิงก์นี้ครูก็จะใช้มะลิทั้งหน้านะ นี่ครับ มาอยู่ตรงกลางหน่อยครับ อึ๊บนะ เพิ่มซ้ายเข้าไปหน่อย โอเคครับ ใส่สีให้เขาหน่อย อืม โอเคครับ แล้วก็ ระยะห่างนะครับนักเรียนครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้มันชิดไป ครูก็ใช้เมนูตรงนี้ครับ นี่จุดสามจุด แล้วก็นี่ครับลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงก็คือระยะห่างระหว่างบรรทัดนะครับ ตอนนี้ครูใช้ หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดห้า ยาวอ่ามันกว้างไป แล้วก็เอา หนึ่งจุดสองห้า นี่ครับเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับนักเรียนสามารถที่จะเพิ่มเติมในส่วนของสีพื้นหลังได้นะครับ นักเรียนครับ ก็มาที่ตรงเมนูสีของส่วนนะครับ คลิกตรงนี้ เราจะใช้รูปแบบของ Google Site ที่เขาจัดจัดมาให้ หรือว่าใช้รูปภาพที่ เรามีอยู่ในเครื่องนะก็คือการอัปโหลดขึ้นมานะ นักเรียนอาจจะมี ภาพ background สวยๆ นักเรียนก็นำขึ้นมานะครับ ส่วนตัวส่วนตัวครูครูก็จะใช้เลือกรูปภาพจาก Google Site นี่แหละนะครับ เอาสักหนึ่งรูปก็พอ อ่านี่ครับมาละ ครูก็จะใช้สักเอาตัวไหนดี ข้างบนแล้วกันอ่าอ่าครูขอตัวนี้ แล้วก็เลือก อ่าโอเคครับ ตัวส่วนท้ายหรือเราเรียกว่า footer นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับ header ด้านบนตรงนี้นะครับเรียกว่า header นะ footer นะครับ มันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ header ก็คือมีมีการ มีรูปดาวตรงเนี้ยเราไม่เอาเราก็คลิกหนึ่งครั้งครับอ่าเรียบร้อยนะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับอ่าโอเค เราก็มีส่วนท้ายแล้วเรียบร้อยนะ นี่ครับ จากนั้นเรามาจัดการกับประวัติส่วนตัวประวัติการศึกษาและประวัติผลงานนะครับ ด้วยการที่นักเรียนไปเอาข้อมูลจากแผ่นพับก็คืองานชิ้นที่สองนั่นแหละมาแตกออกเป็น สาม เอ สี่ นะครับนั่นนั่นนักเรียนจะต้องออกแบบในส่วนของ ข้อมูลส่วนตัวข้อมูลการศึกษา ข้อมูลประวัติผลงานลงไปใน เอ สี่ นะครับจากกี่แผ่นก็ได้ครับและอยู่ที่เรานะครับ ตรงนี้ครูยกตัวอย่างครับในส่วนประวัติส่วนตัวประวัติการศึกษาอย่างละ หนึ่ง เอ สี่ กันละกันนะครับ ก็ให้เรียนไปที่ประวัติส่วนตัว แล้วก็ แทรกบล็อกเนื้อหาหนึ่งคอนเทนต์เข้ามา อ่า แต่ส่วนของข้อความตัวนี้เราไม่เอาครับแล้วก็ถังขยะออกไปถังขยะออกไป แล้วก็อัปโหลดขึ้นมา ตรงนี้ครูทำตัวอย่างไว้นะครับคร่าวๆนะครับ สาม เอ สี่ นะครับ ครูก็จะอัปโหลดตัวประวัติส่วนตัวขึ้นมาก่อน นะในที่นี้มันไม่เห็นละ นี่ไม่เห็นนะโดนตัดอีกละแล้วก็คลิกครอบตัดยกเลิกการครอบตัดนะแล้วก็ขยายให้ใหญ่ขึ้น ขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ครอบตัดอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับเรียบร้อย ก็นี่คือในส่วนของประวัติส่วนตัวนะครับครูไม่ได้เป็นอะไรนะแต่ครูยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ อ่าโอเคเรียบร้อยไปประวัติการศึกษาครับ ครูก็ทำแล้วเรียบร้อยก็แทรกบล็อกหนึ่งคอนเทนต์เข้ามา ลบออก ลบออกครับแล้วก็อัปโหลด ก็เอา ประวัติการศึกษาเข้ามา ครับ นี่ ยกเลิกการครอบตัด แล้วก็ดึง ดึง อ่าแล้วก็ครอบตัดยกเลิกการครอบตัด โอเคเราก็จะได้ประวัติการศึกษาเข้ามา อ่า ไปที่ประวัติผลงาน อ่าแล้วก็บล็อกหนึ่งบล็อกหนึ่งคอนเทนต์ อืม ก็อัปโหลดอีกครั้ง นะก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ จริงๆครูอยากทำให้มันสมบูรณ์นะแต่ว่า อขอทำเป็นตัวอย่างก่อนละกันนะครับโอเคเรียบร้อยครับนักเรียนครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับทั้งหมดทั้งปวงครับ ถ้าเราทำตรงนี้สำเร็จนะครับก็เท่ากับว่าเว็บไซต์ที่ใช้ในการนำเสนอแฟ้มสะสมงานออนไลน์ก็เป็นอันบรรลุวัตถุประสงค์นะครับ complete สมบูรณ์นะครับ แต่ก็จะมีอีกหนึ่งขั้นตอนครับในการที่จะเราจะต้องมาตั้งค่ากันครับกลับไปที่หน้าแรกครับนักเรียนครับ คือตรงนี้ครับส่วนตรงนี้เราสามารถที่จะคลิกลิงก์ตรงนี้ได้นะครับนักเรียนครับ ให้ทำเป็นลิงก์นะฮะ ให้เรียนคลิกที่ประวัติส่วนตัวก่อน คลิกครั้งแรกนะครับ มันจะไม่ขึ้นเมนูที่ให้เราสามารถตั้งค่าได้คลิกอีกหนึ่งครั้ง อ่าก็จะเปลี่ยน นักเรียนสังเกตว่าเราจะเห็นเมนูแทรกลิงก์เห็นไหมฮะนี่ เมนูแทรกลิงก์ นะครับอ่าแล้วก็คลิกที่แทรกลิงก์ครับ ก็จะมีในส่วนของลิงก์ที่เราสามารถที่จะเชื่อมโยง เข้าไปหาในส่วนของหน้าของประวัติต่างๆได้ครับ ซึ่งแบนเนอร์ตัวแรกเราเป็นประวัติส่วนตัวแล้วก็คลิกที่ประวัติส่วนตัว แล้วก็คลิกใช้ อ่าเรียบร้อยครับ มันก็จะเกิด เขาก็จะแจ้งเราว่านี่คือในส่วนของ ลิงก์ของประวัติส่วนตัว ไปที่ประวัติการศึกษาเลยครับนักเรียนครับปั๊บ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็แทรกลิงก์ อ่าสังเกตพอมาเจอแบนเนอร์ที่สองมันไม่ขึ้นเหมือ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 นอันแรกนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ครับ หนึ่งครั้ง แล้วก็ลิงก์ประวัติการศึกษา คลิกใช้ เรียบร้อยครับ คลิก คลิก อ่าแทรกลิงก์ คลิก ประวัติผลงาน คลิกใช้ โอเค ก็จะมีประมาณเท่านี้ครับ ในส่วนของการสร้างแฟ้มสะสมงานออนไลน์หรือ E-Portfolio นะครับสำหรับนักเรียนชั้นม หก นะครับ หรือนักเรียนที่สนใจก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่าสามารถที่จะ ทำตามได้นะครับนักเรียนครับนะ จากนั้น เมื่อเรา สร้างแฟ้มสะสมงานออนไลน์เรียบร้อยแล้ว เราต้องมีการเผยแพร่ นะครับ เพื่อที่จะ ให้เราเนี่ยสามารถนำลิงก์เว็บไซต์ของ Google Site เนี่ยไปให้กับเพื่อนๆได้ ชมผลงานของเราได้นะครับ แต่ก่อนอื่นนักเรียนจะเห็นตรงนี้ว่าเรายังไม่มีชื่อครับเว็บไซต์ไม่มีชื่อ ให้เราตั้งชื่อครับ การตั้งชื่อก็นักเรียนต้องตั้งให้สอดคล้องกับงานที่เราทำนะครับ ครูจะกำหนดให้เราตั้งชื่อว่า e e-port ละกัน แล้วขีดแดดแล้วตามด้วยชื่อของตัวเองนะครับ แล้วตามด้วยเลขที่ แล้วก็ชั้นแล้วก็ ห้อง นะครับ เลขที่ชั้นห้องครูอยู่ห้องสิบสามนะจะได้ไม่ซ้ำกับใครนะครับอ่าส่วนเลขที่ ครูทำไว้สองหลักเพราะว่าเพื่อเพื่อ เพื่อนักเรียนที่มีเลขที่สองหลัก นะครับโดยการตั้งค่านะครับก็คือถ้านักเรียนมีเลขที่หลักเดียวสมมติเลขที่ห้าเธอก็ใส่ห้าอย่างเดียว นะครับไม่ต้องมีศูนย์ไม่ต้องมีอะไรนะครับ ถ้าสองหลักก็ยี่สิบสามก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับนักเรียนครับ ของครูก็ใส่ศูนย์ ศูนย์เพราะว่าเลขใครไม่มีใครเลขที่ศูนย์นะครับอ่าโอเคนะเรียบร้อยครับต่อไปจะเป็นการเผยแพร่แล้วครับ นี่คลิกที่เมนูเผยแพร่ อ่าโอเค นักเรียนครับ การที่นักเรียนนะครับเห็นที่อยู่เว็บแล้วแบบนี้ ไม่มีกรอบสีแดงแสดงว่าเว็บไซต์ชื่อเว็บไซต์หรือที่อยู่เว็บนี้ไม่ซ้ำกับใคร นะครับเพราะฉะนั้นสามารถ เผยแพร่ได้ นะครับ จากนั้นนะครับเราไปดูที่ ผู้ที่ดูเว็บไซต์ได้นะครับตรงนี้ ให้เราคลิกที่จัดการ แล้วไปดูที่เว็บไซต์ที่เผยแพร่ ถ้าเขาเกิดในลักษณะถ้าเขาตั้งค่าว่าสาธารณะแสดงว่าทุกคนสามารถเข้าไปดูเว็บไซต์ของเราได้นะครับ มันจะมีจำกัดด้วยนะครับ หรือนำลิงก์ออกอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะเผยแพร่เราต้องติ๊กที่สาธารณะแต่ว่าตอนนี้คือการตั้งค่าของเขาเนี่ยเป็นการตั้งค่าโดยโดยระบบของเขาอยู่แล้ว ก็คือสามารถเผยแพร่ได้ทันที เพราะว่าสถานะมันขึ้นคำว่าสาธารณะแล้ว หรือ publish นั่นเอง public นะครับโทษทีจากนั้นคลิกเสร็จสิ้นครับแล้วก็คลิกเผยแพร่อีกครั้งหนึ่งอ่าเรียบร้อยครับนักเรียนครับ เราไปดูตรงเมนูเผยแพร่หน่อย เหมือนจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาก็คือสามเหลี่ยมชี้ลงตรงนี้นะครับ การที่เราจะดูลิงก์ของเรานะครับ ให้เราคลิกตรงนี้ แล้วก็ดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่ปั๊บอ่าเรียบร้อยครับอ่าตรงนี้นักเรียนครับของครูมันมันตัดไปนิดหน่อยครับนักเรียนครับ ครูอาจจะต้องไปปรับนิดนึงนะครับ ในส่วนของแบนเนอร์แต่โดยรวมก็โอเค มาดูด้านล่างครับ นี่ครับนักเรียนครับนี่เราสามารถอ่ะนักเรียนดูตรงนี้ครับ เราจะเห็นว่าถ้าเรายังไม่ได้ชี้เข้าไปในประวัติส่วนตัวที่เป็นสามแบนเนอร์ตรงนี้เนี่ย มันจะเป็น pointer เห็นไหมฮะแต่พอเอามามาชี้ตรงประวัติส่วนตัวนะครับ มันเปลี่ยนสถานะเป็นนิ้วชี้ครับนะคลิกเข้าไป นี่ครับเราก็จะเห็นเราก็จะเห็นโปรไฟล์ของเรานะฮะนี่เห็นไหมครับ นี่แล้วก็เราสามารถคลิกตรงนี้ได้ด้วยประวัติส่วนตัวคลิกหนึ่งครั้ง ก็จะปรากฏหน้า เอ สี่ ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาของเรานะครับ ประวัติผลงานนะครับ นี่ performance of you โอเคนะ นี่ครับ นักเรียนครับ เมื่อนักเรียนทำตรงนี้เสร็จแสดงว่างานชิ้นที่สี่ของเราสำเร็จนะครับสำเร็จเรียบร้อย นักเรียนก็สามารถคลิกลิงก์ตรงนี้เพื่อไปแปะลิงก์ไปส่งงานครูที่ Google Classroom ได้ หรือนักเรียนสามารถที่จะเอาไปอวดเพื่อนๆได้ นี่คือ e-port ของเรานะ ดูไหมอะไรอย่างนี้นะครับ เสร็จสิ้นนะครบถ้วนกระบวนการหมดแล้วครับ ในส่วนของการทำ Google Site นะครับ นักเรียนสามารถติดตามครูได้ครับ ถ้ามีการอัปเดตในส่วนของลูกเล่นต่างๆใน Google Site ครูก็จะนำมาเผยแพร่ให้กับเราได้ดูนะครับ ถ้าเราถ้าอยากติดตามครูก็สามารถที่จะเข้ามาดูใน YouTube ของครูได้เรื่อยๆนะครับ ครูก็จะมีอัปเดตให้ เพื่อมีอะไรดีๆมาแชร์ สู่พวกเราได้อัปเดตไซต์ของเราได้ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับการทำ e-portfolio นะครับของครูก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ให้นักเรียนทุกคนมีความสุขกับการทำแฟ้มสะสมงานออนไลน์สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ